สวัสดีครับ FC ร้านเขียวเจริญยนต์นะฮะที่ติดตามร้านช่างเขียว นะครับ FC นะฮะไม่ว่า Facebook และ YouTube นะครับร้านช่างเขียวก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับวันนี้ ก็ น่าจะเป็น2คันรถนะฮะวันนี้นะครับ ท่านไหนสนใจเข้ามาเลือกชมได้ นี่ครับเป็น RT 110โคตรใหม่เลยตัวนี้ครับ แล้วก็จะเป็นโครงสยามพัฒนะฮะตัวละ 20,000 มั่ง 21,000 มั่งครับ หรือจะเป็นโครง FCD นะฮะ โครง FCD ก็ มีหลายตัวนะพี่น้อง 15,000 16,000 นะครับก็ขายไปหลายตัวแล้วรู้สึกวันนี้นะฮะนี้มีพ่อค้ามาตัดกันไปหลายตัว นะครับ ก็ ถ้าใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมดูได้นะครับวันนี้ก็เนี่ยมาลงละ สินค้ามาลงใหม่ นะครับ ร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะฮะหรือลูกค้าจะปักหมุดมาก็ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรปักหมุดมาได้เลยนะฮะ ข้างๆสถานีตำรวจ100 เมตรนะครับ มาง่าย นะครับปักหมุดมาก็ต้องลงคำว่าร้านเขียวเจริญยนต์ด้วยนะฮะนี่ ไม่ว่าจะเป็นกระทิงเหล็กนะครับกระทิงแดง หรือจะเป็นสยามลายแมงมุมนะฮะ สยามตัวนูนนะครับนี่ ถือว่าสินค้า ค้าสวยนะฮะพี่น้องค้าสวยนะฮะ สินค้าค้าสวยช้างสยามนะครับถือว่าสวยไม่มีออกไม่มีดามนะหางไม่ผุนะครับ ถือว่าใช้ได้สวยครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทิงเหล็กคาราบาวแดงนะฮะสยามแทรกเตอร์ ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็เชิญนะฮะ ก็ร้านเขียวก็หยุดทุกวันอาทิตย์นะฮะพี่น้อง นะฮะ หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ 0816744521 0823957374 นะฮะมาดูได้ ครับเราจะเป็นนิสแตนนะฮะคันละ 50,000 20,000 กว่าบาทนะครับมาเลือกชมเอา นะครับนี่ นะครับ เครื่องโครงสวยๆเยอะเลย นะครับ นี่ก็ลูกค้าได้จองไว้มั่งแล้วฮะ4-5 ตัว6 ตัวฮะเราจะส่งวันนี้นะครับ โครงก็มีหลายราคานะครับเริ่มต้นจาก 4,000 ขึ้นไป 4,000 5,000 6,000 นะฮะ ลูกค้าต้องเข้ามาเลือกนะครับ ไม่รู้จะอธิบายไงบางคนโทรมาถามมีโครงราคาถูกไหม พอมีบอกให้เข้ามาเลือกพอจะเอาถูกๆ 3-4 พันอาจจะเอาถูกๆพอมาถูกมาพอถึงแล้วไม่ถูกใจอีกแก ก็คัดตัวละ 5-6 พัน 7,000 ไป นะครับ ก็เข้ามาเลือกชมดูได้นะครับ นี่นะฮะ สินค้ามีไม่ต่ำกว่า1,000เครื่องนะฮะ ไม่ต่ำ1,000เครื่องนะครับ เยอะมาก ทางเข้าออกรถจะไม่มีละ เต็มไปหมด นะครับเนี่ย เครื่องเยอะมากนะครับสองฝั่งเลยพี่น้อง นี่ฝั่งนี้อีกที่หนึ่ง นะครับอยู่ในโกดังในอีกที่หนึ่ง นะครับ ก็ เข้ามาเลือกชมดูได้นะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นเบอร์เล็กๆเยอะนะฮะแต่พูดถึงนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ RT 120 RT 140พวกนี้จะมีน้อย หรือยันมา120พวกนี้จะมีน้อยครับ เพราะว่าสินค้าก็ค่อนข้างที่จะหายากพวก ZT RT 140 105นะฮะจะหายากนิดนึงนะครับก็จะมีมาน้อย แต่ส่วนมากจะเป็น95 110 ET พวกนี้มีเยอะนะครับพี่น้องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโครงใหม่นะครับ หรือบางโคน TTK นะท่อแต่งท่อซิ่งพวกนี้สปริงแต่งมีครบครับ ร้านช่างเขียว นะครับ ถ้าใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมดูได้นะพี่น้อง นะครับพร้อมอะไรเลย หิ้วกลับบ้านได้แต่ไม่มีอะไรไปใช้ที่บ้านแบบตัวที่บ้านโอ้ไม่มีอะไรจะซื้อติดไม้ติดมือไปได้นะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวติดตามนะฮะเดี๋ยวน่าจะมีช่วงบ่ายๆมาอีกหนึ่งคันรถนะครับ น่าจะคิดว่าคัดสวยเหมือนกัน เพราะสองคันนี้น่าจะคัดสวย นะครับพี่น้อง ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ